สำหรับขบวนรถเที่ยวที่ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วได้รับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ครับก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัฐขบวนที่ 32 จากสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กำลังจะออกจากสถานีราชบุรีนะครับ ก็ผมสารภาพว่ามาไม่ทัน <laughs> ตื่นช้าไปหน่อยนะครับ แต่ก็ยังโอเคนะครับได้มาดักตอนรถออกก็ยังดีนะครับ ก็มีผู้โดยสารบางส่วนนะครับก็เริ่มเดินทางกลับไปทำงานแล้วเนาะวันนี้เป็นวันสงกรานต์วันสุดท้ายนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไฮไลท์ของคลิปนะครับก็คือขบวนรถพิเศษช่วยการโดยสารในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะขบวน 984 นะครับที่เราจะรอดักกันในวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศของขบวนทั่วไปไปก่อนนะครับ โอเคสำหรับขบวน 32 นะออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วก็จะไปจอดที่สถานีบ้านโป่งเป็นสถานีต่อไปนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันขบวนต่อไปครับ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 38 และ 46 จากสถานีสุไหงโกลกและบาดังเบซาไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ โอเค ทำมาโดย QSY นะครับหมายเลข 5216 นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 2 เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 38 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพ ขอโทษค่ะรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ และขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 46 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีปาดังเบซาไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ ขบวนรถทั้งสองขบวนควบรวมกันมานะคะ
โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่รถออกเลยนะครับ
สำหรับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 38 และขบวนที่ 46 ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจึงรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปค่ะ
สำหรับขบวน 38 และ 46 นะครับออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วก็จะไปจอดที่สถานีบ้านโป่งเป็นสถานีต่อไปนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันขบวนต่อไปครับ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถพิเศษช่วยการโดยสารขบวนที่ 984 จากสถานียะลาปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ ก็เนื่องจากช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับการรถไฟก็อำนวยความสะดวกด้วยการเพิ่มขบวนรถช่วยการโดยสารนะครับให้ผู้โดยสารเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ โอเค ทำมาโดย GA นะครับหมายเลข 4524 นะครับ ก็เป็นตู้ เจเวสทั้งขบวนเลยนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบบนชานชาลาที่3เป็นขบวนรถจัดพิเศษโดยสารขบวนที่984รับส่งผู้โดยสารจากสถานียะลาไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
ก็ตอนนี้มีขบวน 252 นะ ไล่บี้มาอยู่นะครับ ก็ตามหลัง 984 เล็กน้อยนะครับ
ขบวนรถจากพิเศษโดยสารขบวนที่ 984 ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว อยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งและนครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ
ก็สำหรับวันนี้นะเป็นวันที่ 15 เมษายนนะครับก็คือเป็นวันสงกรานต์วันสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ก็มีผู้โดยสารบางส่วนนะที่เริ่มเดินทางกลับไปทำงานที่กรุงเทพแล้วนะครับ ถ้ามันย้อนแสงนิดนึงขออภัยด้วยนะครับ ก็ ถือว่าค่อนข้างจะเป็นประวัติศาสตร์นะเพราะว่านานๆทีสายใต้จะมีการเพิ่มขบวนนะเพราะส่วนใหญ่จะแค่เพิ่มตู้ไปกับขบวนหลักๆอะเนาะ แต่นี้ถือว่าเป็นครั้งแรกๆเลยนะที่สายใต้มีการเพิ่มเป็นขบวนเฉพาะเลยนะ โอเค สำหรับขบวน 984 ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วก็จะไปจอดที่สถานีบ้านโป่งเป็นสถานีต่อไปนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันขบวนต่อไปครับ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 252 จากสถานีประจวบคีรีขันธ์ปลายทางธนบุรีกำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ ทำมาโดยหัวรถจักรอัลสตอมนะครับหมายเลข 4418 นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบบนชานชาลาที่2เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่252รับส่งผู้โดยสารจากสถานีประจวบคีรีขันธ์ไปทางสถานีธนบุรีครับ สำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 252 ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว อยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านกล้วย สถานีเจ็ดเสมียนและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปครับ
สวัสดีครับ <laughs> โอเคสำหรับขบวน 252 นะครับ ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วก็จะไปจอดที่สถานีบ้านกล้วยเป็นสถานีต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอขบวนต่อไปครับ ครับ ก็ตอนนี้ขบวนรถเร็วขบวนที่ 170 จากสถานียะลาปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ ทำมาโดย QSY นะครับหมายเลข 5248 นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบบนชานชาลาที่2เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 170 รับส่งผู้โดยสารจากสถานียะลาปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่ 170 ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว อยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธาราม สถานีบ้านโป่ง และสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ
โอเคสำหรับขบวน 170 ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วก็จะไปจอดที่สถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันขบวนต่อไปครับ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 43 จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุราษฎร์ธานีกำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ แดวู3คันนะครับคันหน้า 2526 นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบบนชานชาลาที่ 3 เป็นขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ขบวนที่ 43 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีครับ สำหรับขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ขบวนที่ 43 ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว อยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปครับ
ครับสำหรับขบวน 43 ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วก็จะไปจอดที่สถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันขบวนต่อไปครับ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 255 จากสถานีธนบุรีปลายทางหลังสวนกำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ ทำขบวนมาโดยหัวรถจักรอัลสตอมนะครับเครื่องพิวสติ๊กหมายเลข 4415 นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบบนชานชาลาที่ 3 เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 255 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีไปทางสถานีหลังสวนครับ สำหรับขบวนรถธรรมดาขบวน 255 ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว รับส่งผู้โดยสารที่สถานีปากท่อตอนนี้เห็นและเป็นที่สถานีต่อไปครับ
ก็วันนี้มีผู้โดยสารเดินทาง พอสมควรนะครับ วันนี้255พ่วงยาวพอสมควรเลยนะครับ สำหรับขบวน 255 นะครับออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วก็จะไปจอดที่สถานีปากท่อเป็นสถานีต่อไปนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันขบวนต่อไปครับ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 261 จากสถานีกรุงเทพปลายทางสวนสนปฏิพัฒน์กำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้เป็นดีเซลรางนะ ถ้าที่เช็คแอปคือมาก่อนเวลาด้วยนะ <laughs> แล้วก่อนเยอะด้วยนะ ทำมาโดยหัวรถจักรอัลสตอมนะครับเครื่องพิวสติ๊กหมายเลข 4207 นะครับ ก็ เป็นบยส6ไอ้บยส3ตู้แล้วก็ควีนแลนด์3ตู้นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบบนชานชาลาที่3เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่261รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีสวนผลปฏิพัฒน์ครับ
ก็วันนี้มีผู้โดยสารนะเดินทางไปเที่ยวเป็นจำนวนมากเลยนะครับวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์วันสุดท้ายแล้วเนาะ วันพรุ่งนี้ก็เข้าสู่สภาวะปกติแล้ว <laughs> โอเคเนื่องจากว่ารถมาก่อนเวลานะเพราะนั้นเดี๋ยวตัดไปตอนที่รถออกเลยนะครับ
สำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่261ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีปากท่อสถานีหนองปลาไหลและสถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปครับ
โอเคสำหรับขบวน 261 นะครับออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วก็จะไปจอดที่สถานีปากท่อเป็นสถานีต่อไปนะครับ ตอนนี้มีข่าวดีนิดนึงนะครับก็คือว่าขบวน 986 หัวตายอยู่ปากท่อนะ <laughs> ต้องรอ หัวใหม่จากเพชรบุรีนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอน 986 มาเลยนะครับ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่ 986 จากสถานีสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพกำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ รอหัวใหม่จากเพชรบุรีมานะตอนนี้ก็ ช้าไป100 กว่านาทีนะครับ ทำมาโดยหัวรถจักรอัลสตอมนะครับเครื่องพิวสติ๊ก หมายเลข 4415 นะครับ แล้วก็หัวที่พางหมายเลข 4307 นะครับ โอเค กองเอียงนิดนึงนะขออภัยด้วยนะครับ โอเคก็ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับยังไงก็ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับย้อนหลังเนาะ <laughs> เพราะกว่าคลิปนี้จะ on air เนาะ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ